จะเป็นยังไงเมื่อครอบครัวของเธอผ่านการคัดเลือกให้ไปอาศัยอยู่บนดาวดวงอื่น แต่ยานกลับตกยังดาวที่เธอไม่รู้จัก เธอและครอบครัวจึงต้องหาทางเอาชีวิตรอด และเดินทางไปให้ถึงดวงดาวเป้าหมาย สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยซีรีส์วิทยาศาสตร์ระทึกขวัญเรื่อง Lost in Space ซีซั่น1 ปี 2018 นำแสดงโดยมอลลี่ ปาร์เกอร์ โทบี้ สตีเฟน แม็กเวล เจนกิน เทเลอร์ รัสเซล มีนาซันวอล และพาร์เกอร์ โพซี ย้อนกลับไปในอดีต ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งคุยกันอยู่ ส่วนวิลก็พยายามส่งสัญญาณวิทยุติดต่อหาพ่อจนทุกคนรำคาญครับ วิลบอกกับทุกคนว่าเขากับพ่อน่ะมีรหัสลับกัน ซึ่งถ้าพ่อตอบกลับเข้ามาก็แปลว่าปลอดภัย แต่ทว่ามันก็ยังไม่เคยมีการตอบกลับเลยสักครั้งครับ ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน วิลพยายามวิทยุติดต่อพ่อ แต่ทว่าก็โดนเพนนีกับจูดี้ดุ และก็บอกให้เขายอมรับความจริงว่าพ่อน่ะตายไปแล้ว ตอนนี้พวกเราควรช่วยกันคิดและตามหาแม่มากกว่า ซึ่งเมื่อทุกคนช่วยกันคิดก็คิดไม่ออกครับ เพราะว่าถ้าสมิธต้องการจะปลุกหุ่นยนต์ก็น่าจะจับตัววิลไปมากกว่าแม่ ดังนั้นจูดี้จึงบอกกับน้องๆว่า ในเมื่อยังคิดกันไม่ออก เธอจะลองออกไปตามหาดูแถวๆนี้ เพราะคงไปกันได้ไม่ไกล วิลเห็นดังนั้นก็พยายามขอตามไปด้วยคนครับ แต่จูดี้กลับดุเขาและบอกว่า เท่านี้ยังทำเรื่องไม่พออีกเหรอ คำพูดนั้นทำให้วิลเสียใจมาก เมื่อจูดี้เห็นว่าวิลเสียใจ เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไร และมันก็ไม่มีเวลาพอที่จะมาปลอบเขาด้วย เมื่อวิลกลับเข้ามาในห้อง เขาก็ระบายความโกรธโดยการขว้างปาสิ่งของ จนกระทั่งมีหินก้อนหนึ่งหล่นแตกครับ เขาจึงหยิบมันขึ้นมาดู จากนั้นก็เรียกพี่ๆมาแล้วบอกกับพวกเขาว่า นี่คือหินที่เก็บออกมาจากถ้ำตอนที่พวกเขานำเจ้าหุ่นไปซ่อน ซึ่งเจ้าก้อนนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่หิน แต่เป็นอึครับ ซึ่งวิลคิดว่าถ้ามันมีมากพอ พวกเขาก็จะสามารถใช้มันเป็นเชื้อเพลิงให้แก่ยานจูปิเตอร์ได้ แต่เพื่อให้แน่ใจเขาจึงนำมันไปให้วาตานาเบะดู ซึ่งวาตานาเบะก็ยืนยันว่าใช่จริงๆ แต่ทว่าเจ้าสัตว์ตัวที่อึนี้มันดันอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารบนดาวดวงนี้ด้วยครับ นั่นจึงทำให้ทุกคนลังเล แต่ตอนนี้มันก็เป็นวิธีเดียวที่สามารถจะออกจากดาวดวงนี้ไปได้ ดังนั้นวาตานาเบะจึงบอกให้วิลวิทยุบอกเรื่องนี้ให้กับทุกคนรู้ครับ ส่วนจูดี้เธอจะแยกออกไปตามหาแม่ และก็บอกให้น้องๆอยู่จัดการเรื่องเชื้อเพลิง จากนั้นเธอก็ออกไปทันที ด้านมอรีนหลังจากฟื้นขึ้นมา เธอก็พบว่าสมิธจับตัวเธอมาครับ สมิธบอกให้มอรีนรู้ว่ายานของจอห์นนั้นเกิดระเบิดแล้ว และเธอก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่ตอนนี้มันก็ไม่สำคัญแล้ว มอรีนโกรธมากแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จากนั้นสมิธก็บอกให้มอรีนพาเธอไปที่ยานของเจ้าหุ่นครับ โดยเธอต้องการให้มอรีนช่วยเธอคิดว่าจะทำให้ยานส่งเสียงออกมาได้ยังไงเพื่อที่เจ้าหุ่นจะได้ซ่อมแซมตัวเองหรือชาร์จพลังหรืออะไรสักอย่างได้เพื่อให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นมันก็จะได้ซ่อมยานของมันและพาพวกเธอออกไปจากดาวดวงนี้ได้นั่นเองครับสมิธบอกกับมอรีนว่าเธอไม่สนว่ามอรีนจะคิดกับเธอยังไงแต่ที่แน่ๆเธอน่ะเป็นคนดี จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่วิวกำลังเข้าไปสำรวจถ้ำพวกเขาพบว่าในถ้ำนี้ยังมีอึอยู่อีกเป็นจำนวนมากซึ่งนั่นเพียงพอสำหรับให้ยานทุกลำเลยทีเดียว แต่ทว่าเจ้าของอึก็อยู่บนเพดานถ้ำด้วย ดังนั้นวิกเตอร์จึงบอกให้ทุกคนเข้าไปค้นเจ้าก้อนอึอย่างระมัดระวังและก็อย่าส่งเสียงดังเป็นอันขาดครับ ด้านมอรีนเธอพยายามโน้มน้าวให้สมิธเชื่อใจและแก้มัดเธอเพราะเธออาจเป็นคนเดียวที่คิดออกว่ายานนี้มันทำงานยังไง โดยเรื่องราวก็ตัดกลับไปในอดีตทำให้เราได้รู้ว่ามอรีนเป็นคนออกแบบยานเหล่านี้ทั้งหมดครับ แต่เธอบอกกับหัวหน้าว่าแบบแปลนนี้มันยังเป็นแค่เพียงทฤษฎีเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเทคโนโลยีที่ดีพอที่จะรองรับการทำงานของยานบินเหล่านี้ได้ แต่ทว่าหัวหน้าก็ยังคงเอางานของเธอไปนำเสนอครับ ด้านวิกเตอร์เมื่อเขาเห็นว่าวิลยังคงพยายามใช้วิทยุติดต่อหาพ่อเขาก็เลยเข้าไปคุยด้วยแต่เมื่อเห็นว่าวิลยังคงเชื่อว่าจอห์นยังมีชีวิตอยู่เขาก็เลยตัดบทไปว่าตอนนี้เขาต้องการให้วิลน่ะมาช่วยคนที่มีโอกาสรอดมากกว่าก่อนและวิกเตอร์ก็เล่าถึงเรื่องวีรบุรุษและถามวิลว่ารู้ไหมว่าใครเป็นคนเขียนเรื่องราวของพวกเขา นั่นก็คือคนที่รอดไงล่ะ ซึ่งเมื่อวิลได้ยินดังนั้นเขาจึงจำต้องเข้าไปช่วยคนอื่นๆค้นอึข้างในถ้ำครับ ด้านจูดี้เธอพยายามแกะรอยแม่จากสัญญาณของรถซึ่งเมื่อเธอเจอว่ารถนั้นจอดอยู่ที่ไหนเธอก็รีบขับตามไปทันที ในขณะที่มอรีนกับสมิธพยายามช่วยกันหาวิธีเปิดการทำงานของยานเจ้าหุ่นอยู่มอรีนก็พยายามหาทางแก้มัดให้กับตัวเองไปด้วย แต่ว่าสมิธก็รู้ทันเธอครับเมื่อทั้งสองคุยกันก็เลยทำให้รู้ว่าในอดีตสมิธเป็นเด็กผู้หญิงปกติคนหนึ่งแต่แล้วเมื่อแม่ของเธอตายพ่อก็ดูเหมือนจะรักแต่น้องสาวที่ดูเก่งไปซะหมดทุกอย่างมากกว่าเธอ เธอจึงหนีออกจากบ้านและก็พยายามเติมเต็มส่วนที่เธอขาดหายไป แต่ทว่าสิ่งที่เธอพยายามทำนั้นกลับมีแต่สิ่งที่ผิดพลาดดังนั้นเธอจึงอยากจะกลับไปเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งที่จะไม่มีใครมาทำร้ายเธอได้ครับ เมื่อมอรีนได้ฟังเธอก็พยายามโน้มน้าวสมิธอีกครั้งแต่ทว่าสมิธก็กลับมาเป็นคนเดิมอีกครั้งเช่นกัน และก็บอกว่าถ้ามอรีนไม่เห็นว่าเธอเป็นหมอก็คงไม่คิดจะช่วยเธอหรอก และอีกอย่างสิ่งที่เธอพยายามทำอยู่ก็คือช่วยทุกคนให้ออกไปจากดาวดวงนี้ดังนั้นเธอจึงไม่ใช่คนร้ายแต่เป็นฮีโร่ต่างหากครับ ซึ่งเมื่อมอรีนได้ยินเธอจึงบอกให้สมิธพิสูจน์โดยการแก้มัดเธอ ในขณะที่มอรินกำลังคิดว่าสมิธจะแก้มัดให้เธอแล้ว จู่ๆสมิธก็เกิดเปลี่ยนใจครับ จากนั้นก็ยิ้มให้เธอและบอกว่าไม่ละ มอรินโกรธมากจึงผลักสมิธเข้าเต็มแรงจนไปกระแทกกับกำแพงเข้า ซึ่งนั่นทำให้ผมของสมิธชี้ฟูขึ้นมา เมื่อมอรีนเห็น เธอก็ต้องตกใจครับ เพราะว่าเธอเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน จากนั้นเรื่องราวก็ตัดกลับมาในอดีตที่ทำให้พวกเราเห็นว่ามีพื้นที่หวงห้ามอยู่ที่เดอะเรโซลูท ซึ่งเพนนีกับวิลอยากรู้กันมากว่าในนั้นมันมีอะไร ซึ่งเมื่อพวกเขาแตะมันก็ทำให้ผมชี้ฟูขึ้นมาครับ เมื่อมอรีนเดินเข้ามาเห็นก็ดุพวกเขาแล้วบอกให้ไปที่อื่น เมื่อลูกๆออกไปแล้ว มอรีนก็ลองเล่นบ้างครับ ดังนั้นมอรีนเลยบอกกับสมิธว่าต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ที่หลังกำแพงนี้แน่ๆ จากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันหาวิธีเพื่อเปิดมัน ด้านวิลกับเพนนีในขณะที่พวกเขากำลังขนก้อนอึกันอยู่ วิลก็คุยถึงวิธีการติดต่อกับพ่อไปเรื่อยครับ จนเพนนีทนไม่ไหวและบอกให้วิลทำใจซะ แต่วิลก็เถียงแล้วบอกกับเธอว่าตอนที่พวกเขาติดอยู่ในหิมะเพนนียังไม่ถอดใจเลย นั่นจึงทำให้ทั้งสองคนเข้าใจกันแล้วก็กอดกันครับ แต่แล้วจู่ๆก็มีสัญญาณตอบกลับดังขึ้นมา วิลกับเพนนีตกใจและก็ดีใจมาก ทั้งสองพยายามจะปิดเสียง แต่ทว่าก็ไม่ทันเสียแล้วครับ ดังนั้นเจ้าพวกสัตว์ต่างดาวจึงตื่นขึ้น จากนั้นก็บินโฉบลงมาทันที ทุกคนตกใจและหลบกันเป็นพลวัน เมื่อเพนนีรู้ว่าวีเจหายไป เธอก็ออกตามหาจนสามารถช่วยเขาไว้ได้ทันเวลา แต่ทว่าพวกเขาก็หนีกันออกไปไม่ทัน จึงทำให้ติดอยู่ในถ้ำ โดยมีวาตานาเบะที่บาดเจ็บและแองเจล่าติดอยู่ที่นั่นกับพวกเขาด้วยครับ จากนั้นพวกเขาก็พยายามหาวิธีหลบหนี และเมื่อพวกเขาได้รู้ว่าเจ้าพวกสัตว์ต่างดาวนั้นตาบอด พวกเขาก็เลยค่อยๆย่องออกมาอย่างเงียบๆ จนสุดท้ายก็หนีออกมาได้สำเร็จครับ วีเจขอโทษเพนนีและจะกลับมาขอคบกับเธออีกครั้ง แต่ทว่าเพนนีกลับปฏิเสธ แล้วบอกกับเขาว่าเสียดายแล้วสิ จากนั้นก็เดินจากไป ด้านมอรีนกับสมิธ พวกเขาทั้งสองพยายามหาวิธีเปิด จนสุดท้ายก็สามารถเปิดมันออกมาได้สำเร็จครับ มอรีนไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ทว่าเมื่อสมิธเห็นมันแล้ว ก็ทำให้เธอคิดถึงตอนที่เธอถูกจับได้อยู่บนเดอะเรโซลูท ในขณะที่เธอหลบหนี เธอก็เข้าไปซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่หวงห้าม จากนั้นเธอก็ได้เห็นมัน และได้ยินพวกเจ้าหน้าที่ระดับสูงคุยกัน ซึ่งนั่นทำให้สมิธและมอรีนกลับมานั่งวิเคราะห์กันว่า ที่เจ้าหุ่นโจมตีเดอะเรโซลูทอาจเป็นเพราะพวกเราไปขโมยของของมันมา นั่นก็คือเทคโนโลยียานบิน ดังนั้นจึงทำให้แบบยานในทฤษฎีของมอรีนถูกสร้างออกมาได้จนสำเร็จ ซึ่งหากจะยิงยานสักลำให้ตกลงมาเพื่อขโมยเทคโนโลยี มันคงเป็นข่าวใหญ่มาก แต่ทว่าก็ไม่มีข่าวออกมาเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกนั้นปิดข่าว โดยบอกว่าเป็นดาวคริสต์มาสพุ่งชนโลกแทนนั่นเองครับ ด้านจูดี้ในขณะที่เธอกำลังซุ่มดูสมิธอยู่ จู่ๆวิลก็วิทยุมาเพื่อบอกข่าวดีว่าพ่อยังมีชีวิต แต่ทว่าจูดี้ก็กลัวว่าสมิธจะได้ยินเข้าเธอจึงรีบปิดวิทยุไปก่อนที่จะได้ฟังจนจบครับ ด้านสมิธก็พามอรีนออกมาโดยมอรีนพยายามขอร้องให้ปล่อยเธอไปเพื่อที่จะได้ไปซ่อมยานครับ แต่ทว่าสมิธก็ไม่ยอมแล้วก็บอกว่าต่อให้ซ่อมยานได้แต่ถ้าเจ้าหุ่นมันยังพังอยู่มันก็ไม่มีความหมายอะไรชีวิตของเธอก็จบอยู่ดีเพราะว่าจะไม่มีคนคอยปกป้องเธอ จากนั้นสมิธก็โยนแขนเจ้าหุ่นทิ้งซึ่งมันก็ดันไปสัมผัสเข้ากับยานพอดีครับส่วนมอรีนก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมเธอจนสมิธเริ่มคิดได้ว่ามอรีนคงกำลังจะพยายามถ่วงเวลาเพื่อให้ใครสักคนมาช่วยเธออยู่ จากนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่าต้นไม้ขยับอยู่ครับ เธอจึงถือมีดเดินเข้าไปสำรวจ ซึ่งเมื่อเธอแหวกมันออกมาก็พบว่ามีไก่อยู่ที่นั่นครับ ขณะนั้นเองจูดี้ก็เข้ามาทางด้านหลังของเธอจากนั้นก็ฉีดยาใส่ทำให้สมิธล้มลงไปในทันทีครับ จากนั้นจูดี้ก็เข้าไปช่วยแก้มัดมอรีนและบอกว่าตอนนี้พวกเรามีเชื้อเพลิงที่จะออกจากดาวดวงนี้แล้ว นั่นจึงสร้างความประหลาดใจให้กับมอรีนมากครับแต่ทว่าในขณะที่ทั้งสองกำลังจะออกรถจู่ๆเจ้าหุ่นก็มาขวางทางเอาไว้ จูดี้พยายามจะถอยหลังแต่ก็ถอยไม่ได้ครับเพราะว่าเจ้าหุ่นจับรถของพวกเธอเอาไว้ตามคำสั่งของสมิธที่ค่อยๆเดินเข้ามายืนอยู่ข้างๆมันครับ ด้านจอห์นพวกเขารอดชีวิตจากยานที่ระเบิดมาได้และก็กำลังเกาะอยู่กับชิ้นส่วนหนึ่งของยานที่ระเบิดครับแต่ทว่าก็เหลือออกซิเจนอยู่ไม่มากแล้ว ด้านวิลกับเพนนีที่หนีออกมาจากยานของวาตานาเบะเพื่อมารอแม่กับพี่สาวของพวกเขา ในขณะที่ทั้งคู่กำลังเก็บของเพื่อเตรียมไว้สำหรับออกเดินทางพวกเขาก็ได้เห็นว่ายานของทุกคนได้บินออกจากดาวดวงนี้ไปจนหมดแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงสัญญาณวิทยุจากพ่อครับ วิลจึงส่งรหัสมอร์สไปบอกพ่อว่าพวกเขานะมีเชื้อเพลิงแล้วนั่นทำให้จอห์นดีใจมากและดอนเองก็ดีใจด้วยเช่นกันพร้อมกับแซวกลับไปว่าแม่ถ้าพวกเรารออีกสักหน่อยก็คงไม่ต้องมาติดอยู่ที่นี่ ด้านวิลกับเพนนีหลังจากส่งสัญญาณบอกพ่อได้แล้ว พวกเขาก็เห็นว่าแม่กับพี่จูดี้เดินทางกลับมาถึงยานได้อย่างปลอดภัย ทั้งสองคนดีใจมากแต่ทว่าจู่ๆพวกเขาก็ได้เห็นว่าไม่ได้มีแค่คนในครอบครัวเท่านั้นที่กลับมาแต่ยังมีด็อกเตอร์สมิธกับเจ้าหุ่นกลับมาพร้อมกับพวกเธอด้วยครับด้านวิลเขาดีใจมากที่ได้เห็นเจ้าหุ่นเขาพยายามจะบอกให้เจ้าหุ่นจับด็อกเตอร์สมิธแต่ทว่าตอนนี้เจ้าหุ่นไม่ได้เชื่อฟังคำสั่งของเขาอีกต่อไปแล้ว มันเชื่อฟังแต่คำสั่งของด็อกเตอร์สมิธเท่านั้น วิลรู้สึกเสียใจมากซึ่งสมิธก็ไม่สนครับแถมยังบอกกับวิลอีกด้วยว่าเพื่อนไม่สั่งให้เพื่อนเดินตกน้ำผาหรอกนะ และตอนนี้มันเป็นของฉันแล้ว จากนั้นทั้งหมดก็เถียงกันไปมาจนกระทั่งพวกเขาได้ยินเสียงสัญญาณวิทยุดังขึ้นครับ นั่นทำให้พวกที่เพิ่งมาได้รู้ว่าจอห์นกับดอนยังมีชีวิตอยู่ มอรีนดีใจมากแล้วพวกเขาก็เข้ามาฟังสัญญาณและจากการได้วิเคราะห์รหัสมอร์สที่จอห์นส่งมาก็ทำให้พวกเขาได้รู้ว่าจอห์นจะสร้างความร้อนเพื่อให้พวกเขาไปรับได้ถูกนั่นเองครับ แต่ทว่าในขณะที่ทุกคนกำลังดีใจและจะพากันไปรับจอห์นอยู่นั้นสมิธก็พูดขึ้นมาว่าให้เดินทางไปที่เดอะเรโซลูตทันทีครับ มอรีนพยายามพูดจาเกลี้ยกล่อมและอ้างคำพูดที่สมิธเคยบอกกับเธอว่าสมิธไม่ได้ต้องการจะทำร้ายจอห์นและอีกอย่างก็ยังพอมีเวลาเหลือนั่นจึงทำให้สมิธยินยอมให้พวกเธอไปรับจอห์นได้ครับ ด้านดอนเขาพยายามจะต่อสายไฟเพื่อจุดประกายไฟให้เกิดความร้อนแต่ทว่าชุดอวกาศของเขานั้นเกิดปัญหาเมื่อน้ำยาต้านการจับตัวเป็นฝ้ามันแห้ง จึงทำให้เขาแสบตาและทำงานนี้ต่อไปไม่ได้ดังนั้นจอห์นจึงต้องเข้าไปทำหน้าที่นี้แทนโดยให้ดอนคอยบอกว่าจะต้องทำยังไงครับ ในขณะที่เจ้าหุ่นยืนอยู่เพียงลำพังเมื่อวิลเห็นมันเข้าเขาก็นำลูกบอลยื่นให้กับมันครับแต่ทว่าเจ้าหุ่นกลับโยนมันทิ้ง เมื่อสมิธมาเห็นเข้าก็เข้าไปปลอบวิลแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้วิลรู้สึกดีขึ้นครับเขาจึงบอกว่ามันไม่ใช่เพื่อนของเขาอีกแล้ว เมื่อทุกคนและยานพร้อมแล้วมอรีนก็บอกให้สมิธเข้าไปนั่งรอกับลูกๆของเธอในห้องรับรองเพราะที่นั่นเป็นห้องที่ปลอดภัยที่สุดแต่ทว่าสมิธก็ไม่เชื่อใจมอรีนสมิธจึงขออยู่กับมอรีนที่ห้องควบคุมยานด้วยครับ และเมื่อพวกเขานำยานขึ้นบินได้สำเร็จแล้วพวกเขากลับพบว่ามันมีแรงโน้มถ่วงอยู่บนยานครับ ซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ในเมื่อพวกเขาออกจากดาวมาได้แล้ว และภาพก็ได้เฉลยให้เราเห็นว่าเจ้าสิ่งปริศนาที่สมิธกับมอรีนเจอมันถูกนำติดมาด้วยโดยซ่อนอยู่ที่ใต้ท้องรถครับด้านวิกเตอร์เขากล่าวขอบคุณครอบครัวโรบินสันที่ทำให้ทุกคนออกจากดาวดวงนั้นมาได้อย่างปลอดภัย และบอกว่าพวกเขาจะรออยู่ที่นี่อีกสักพักและขอให้พวกเธอมาขึ้นเดอะเรโซลูตให้ทัน เมื่อมอรีนได้ยินดังนั้นเธอก็รีบตั้งโปรแกรมค้นหาความร้อนทันทีครับ แต่ทว่าโปรแกรมกลับบอกเธอว่าเชื้อเพลิงอาจจะไม่เพียงพอถ้าเปลี่ยนเส้นทางไปที่อื่น นั่นทำให้สมิธขู่เธอและบอกให้เธอไปที่เดอะเรโซลูตและลืมจอห์นซะ แต่ทว่ามอรีนไม่ยอมเธอจึงดึงคันโยกให้ยานบินกลับไปที่ดาวอีกครั้งสมิธโมโหและขู่ว่าถ้าทำอย่างนั้นลูกๆของเธอจะตายไปกับพวกเราด้วยนะ แต่มอรีนก็ไม่เปลี่ยนใจแล้วบอกสมิธว่าครอบครัวโรบินสันถ้าตายก็ตายด้วยกันถ้าจะอยู่ก็จะอยู่ด้วยกัน ในขณะที่เธอกำลังเถียงอยู่กับมอรีน เจ้าหุ่นเห็นว่าสมิธอาจจะเป็นอันตรายได้ จึงนำตัวเธอไปอยู่ที่ห้องรับรองที่แข็งแกร่งที่สุดของยานครับ ซึ่งมอรีนเห็นว่าเป็นไปตามแผนแล้ว เธอก็บอกให้ลูกๆรีบออกมาจากห้องนั้น จากนั้นก็กดปุ่มขังสมิธกับเจ้าหุ่นเอาไว้ในนั้น เพื่อที่จะได้ถ่วงเวลาแล้วไปตามหาจอห์น สมิธโกรธมากและพยายามให้เจ้าหุ่นทำลายห้องนี้เพื่อที่จะได้ออกไป แต่ทว่ามันก็ทำได้ยากมากครับ นั่นเป็นเพราะมอรีนออกแบบห้องนี้เป็นพิเศษเอาไว้สำหรับใช้ป้องกันลูกๆของเธอจากอันตรายทุกรูปแบบนั่นเอง จากนั้นเธอก็ได้บอกให้จูดี้และเพนนีไปเตรียมฉมวกเอาไว้เพื่อช่วยพ่อครับ ด้านจอห์นเขาไม่รู้เลยว่าจะต้องต่อสายไฟเส้นไหนกับเส้นไหน เพราะว่ามันไม่เหมือนกับที่ดอนบอกเลย ดอนโมโหมากเมื่อได้รู้ และบ่นต่อว่าเจ้าพวกผู้รับเหมาที่ดันมาประหยัดกับเรื่องสายไฟ แต่แล้วจอห์นก็คิดได้อย่างหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วมีอีกวิธีหนึ่งที่ดอนจะลืมตาขึ้นมาได้ นั่นก็คือดอนต้องร้องไห้เพื่อให้มีน้ำหล่อเลี้ยง จอห์นพยายามพูดให้เขาคิดถึงใครสักคนบนโลก แต่ทว่าดอนก็ไม่เหลือใครครับ แถมเขายังเป็นลูกกำพร้าที่พ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่เขายังเด็ก จอห์นจึงพยายามพูดให้ดอนรู้สึกว่าเขาน่าสงสารแค่ไหน แต่ในขณะที่เขากำลังจะสงสารตัวเอง เขาก็ดันคิดขึ้นมาได้ว่า จอห์นกำลังจะพยายามทำให้เขาร้องไห้นี่นา เขาก็เลยร้องไห้ไม่ออกครับ เมื่อจอห์นเห็นว่าคงไม่มีทางทำให้ดอนร้องไห้ได้แล้ว จอห์นจึงจะลองตอบมั่วๆเอาเอง ในเวลาเดียวกันเขาก็ได้พูดถึงเรื่องของตัวเองและลูกๆ ว่าเขารักลูกแต่ละคนมากขนาดไหน นั่นทำให้ดอนถึงกับร้องไห้และบอกว่าเขาอยากมีพ่อแบบจอห์นบ้าง จากนั้นเขาก็เข้าไปต่อสายไฟครับ ด้านสมิธเมื่อเห็นว่าเจ้าหุ่นทำลายห้องไม่ได้สักที เธอจึงเดินเข้าไปหาคู่มือมาอ่าน เพราะเธอคิดว่ามอรีนคงไม่ออกแบบให้ห้องนี้ขังลูกๆของเธอเป็นแน่ แล้วก็เป็นจริงตามคาดครับ ในที่สุดสมิธก็พบกับทางออก ด้านมอรีนกับวิลที่กำลังช่วยกันดูอยู่ ก็ตรวจจับความร้อนได้พอดีครับ ทุกคนดีใจกันมาก แต่ในขณะที่มอรีนกำลังจะบินเข้าไปให้ใกล้กว่านี้ เพื่อให้ถึงระยะยิงฉมวก เธอก็พบว่าสมิธกับเจ้าหุ่นออกมาจากห้องนั้นได้แล้ว ดังนั้นมอรีนจึงต้องยิงไปทั้งอย่างนั้นเลยครับ จากนั้นก็รีบพาวิลหลบหนีลงไปข้างล่าง โดยมีเจ้าหุ่นตามมาล่าพวกเขาอยู่ครับ มอรีนบอกให้ลูกๆเข้าไปในรถ เพราะเธอจะกดเปิดยานเพื่อให้เจ้าหุ่นหลุดออกจากยานไป แต่ทว่าวิลกลับหนีลงมาแล้วเข้าไปหาเจ้าหุ่น จากนั้นก็พยายามเตือนสติให้มันจำเขาได้ครับ แต่ทว่าเจ้าหุ่นก็จำวิลไม่ได้และก็จะทำร้ายเขา เมื่อมอรีนเห็นเข้า เธอก็กดปุ่มเครื่องจักรให้เข้าไปกระแทกเจ้าหุ่นเพื่อช่วยวิลทันที จากนั้นก็พาตัวเองและวิลไปใส่เชือกสลิงล็อกตัวเอาไว้กับยาน แล้วก็เปิดยานออก จนกระทั่งเจ้าหุ่นปลิวหลุดออกไปได้สำเร็จ ซึ่งเมื่อวิลเห็นดังนั้น เขาก็เสียใจมากครับ ด้านจอห์นพวกเขางงกับสิ่งที่มอรีนทำกันมาก เพราะว่าฉมวกนั้นมาไม่ถึงพวกเขา และต่อให้พวกเขากระโดดไปคว้าก็ไม่มั่นใจว่าจะถึง ในขณะที่พวกเขากำลังคิดกันอยู่ว่าจะจัดการอย่างไรดี จู่ๆพวกเขาก็เห็นว่าฉมวกกำลังเลื่อนกลับไปที่ยาน นั่นเป็นเพราะว่าสมิธเขาควบคุมยานเอาไว้ได้แล้วครับ สมิธยิ้มอย่างอารมณ์ดี จากนั้นพวกเขาก็พบว่ามีอะไรบางอย่างบินมาอยู่เหนือหัวของพวกเขาด้วยครับ ด้านมอรีนในขณะที่เธอเดินมาดูลูกๆว่าประตูรถปิดสนิทหรือไม่ จู่ๆเธอก็เห็นประตูยานที่กำลังจะปิดถูกง้างออกมาจนพัง จากนั้นก็เห็นว่ามียานบินลำหนึ่งบินมาเทียบกับยานของเธอครับ ซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังตกใจ จู่ๆก็มีมือของเจ้าหุ่นโผล่ขึ้นมาจับประตูไว้ จากนั้นก็ก้าวขึ้นมาบนยาน โดยครั้งนี้มันไม่ได้กลับมาตามลำพังครับ แต่ทว่ามันกลับมาพร้อมกับเพื่อนของมันอีกหนึ่งตัว เจ้าหุ่นชี้มือมายังรถที่จูดี้กับเพนนีอยู่ ทั้งสองคนตกใจกันมาก จากนั้นพวกเธอก็พบว่าเจ้าหุ่นเพื่อนของมันกำลังตรงมาที่พวกเธอครับ มอรีนพยายามจะเข้าขัดขวาง ก็เลยโดนเจ้าหุ่นตัวนั้นปัดกระเด็นไปกระแทกกับผนังเข้าอย่างจัง จนทำให้หมวกของเธอน่ะเกิดรู จากนั้นมันก็ตรงเข้าไปยิงลำแสงใส่รถของพวกเธอทันที ซึ่งลำแสงส่วนหนึ่งก็กระเด็นมาถูกวิวจนทำให้ชุดของวิวขาดครับ เมื่อเจ้าหุ่นตัวใหม่เห็นว่าสิ่งปริศนานั้นหลุดออกมาจากรถแล้ว มันก็ตรงเข้าไปหยิบ จากนั้นเมื่อมันเงยหน้าขึ้น มันก็พบกับวิวครับ ด้านเจ้าหุ่นตัวเดิมเมื่อเห็นดังนั้น มันก็รีบตรงเข้าไปที่รถ เมื่อจูดี้เห็นว่ามันกำลังจะมา เธอก็รีบเอาตัวบังเพนนีไว้ พร้อมกับทำหน้าดุใส่มันครับ เมื่อมันเห็นพวกเธอ มันก็หันกลับไปมองวิว แล้วมันก็พบว่าชุดของวิวนั้นมีรอยขาด จากนั้นมันก็เห็นสีหน้าของเขาที่กำลังจะหมดลมหายใจครับ ซึ่งนั่นทำให้มันค่อยๆ กลับมาจำวิวได้อีกครั้ง และมันก็พบว่าเพื่อนของมันกำลังจะฆ่าวิว ดังนั้นมันจึงตรงเข้าไปกระชากและโยนเพื่อนออกไป จากนั้นมันก็เข้าไปซ่อมชุดที่ขาดจนทำให้วิวรอดตายครับ วิวดีใจมากที่มันจำเขาได้ แต่แล้วจู่ๆเจ้าหุ่นก็ถูกเพื่อนของมันยิงลำแสงเข้าใส่ครับ มันทั้งสองเขาต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนกระทั่งมันเห็นว่าการต่อสู้นี้อาจจะทำให้วิวได้รับบาดเจ็บได้ มันจึงหันมามองหน้าวิวอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจกระโจนเข้าใส่เพื่อน แล้วพากันลอยเคว้งออกจากยานจูปิเตอร์ไป นั่นทำให้วิวเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะเขากับมันเพิ่งจะได้กลับมาคืนดีกันแท้ๆครับ แต่แล้วเมื่อเขาได้ยินเสียงแม่ไอ เพราะออกซิเจนเริ่มไม่เพียงพอ เขาก็ได้สติแล้วรีบตรงไปหาแม่ทันที และเมื่อเขาได้รู้ว่ารถของพวกพี่ๆกระจกก็เริ่มแตกร้าวจนออกซิเจนเริ่มรั่วออกแล้วเหมือนกันเขาจึงเป็นคนเดียวในตอนนี้ที่สามารถออกไปนอกยานเพื่อไปปิดประตูยานให้ระบบออกซิเจนกลับมาทำงานได้อีกครั้งครับมอรีนพยายามห้ามวิวแต่ทว่าวิวก็บอกกับเธอว่าจะมีประโยชน์อะไรที่แม่คอยแต่จะปกป้องเขาไปตลอดชีวิตถ้าหากเขาโตขึ้นมาแล้วไม่สามารถปกป้องเธอได้ ซึ่งเมื่อมอรีนได้ยินดังนั้นเธอจึงยอมให้วิวออกไปครับทางด้านวิวที่ออกไปปิดยานด้วยมือจนสำเร็จแต่ทว่าในขณะที่เขากำลังเอื้อมแขนไปจับขอบยานเพื่อปีนกลับเข้ามา เขาก็เกิดเจ็บแขนที่ถูกลำแสงกระเด็นใส่เขาจึงปล่อยมือมาจับแขนข้างนั้นนั่นทำให้เขาหลุดออกจากยานไปครับ วิวค่อยๆลอยออกห่างยานไปเรื่อยๆเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงได้แต่ร้องไห้ในขณะที่มอรีนพยายามจะถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะตอบแม่อย่างไรดีจังหวะนั้นเองจู่ๆจอห์นก็เข้ามาคว้าตัวเอาไว้ได้ทันเวลาครับนั่นทำให้วิวตกใจและก็ดีใจมากจากนั้นเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่ยานครับวิวได้รับบาดเจ็บที่แขนโดยมีจูดี้กำลังทำการรักษาเขาอยู่ ด้านมอรีนเธอก็เข้ามาหาจอห์นจากนั้นทั้งคู่ก็จูบกันด้วยความยินดีที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งครับและเมื่อได้พูดคุยกันก็ทำให้ทราบว่าที่จอห์นกับดอนกลับมาได้ก็เพราะมีคนยิงฉมวกมาอีกครั้งหนึ่งนั่นทำให้มอรีนไม่เข้าใจมากเธอจึงเดินไปหาสมิธจากนั้นก็ถามสมิธว่าทำไมถึงช่วยจอห์น ซึ่งสมิธก็ตีหน้าเศร้าแล้วตอบมอรีนกลับไปว่าเพราะเธอเสียใจเสียใจกับทุกเรื่องที่เธอทำนั่นทำให้มอรีนถึงกับถอนหายใจแล้วบอกกับสมิธว่าถึงยังไงเธอก็ไม่มีทางปล่อยให้สมิธออกมาแน่ๆจากนั้นเธอก็เดินจากไปครับ ปล่อยให้สมิธหันกลับมายิ้มและพูดออกมาว่าแล้วเราจะได้เห็นกันด้านมอรีนเมื่อเธอเดินกลับมาแล้วเธอกับจอห์นก็ได้ปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรหลังจากนี้ดีเพราะว่าตอนนี้เชื้อเพลิงของพวกเธอก็หมดแล้วส่วนอาหารถ้าจัดแบ่งดีๆก็อาจจะนานพอที่ดาวดวงนั้นโคจรผ่านพ้นหลุมดำซึ่งพวกเธอคงจะต้องกลับไปที่ดาวดวงเดิมอีก แต่ทว่าการกลับไปครั้งนี้คงจะไม่ได้ลงจอดแบบดีๆแน่ คงจะต้องเรียกว่าเป็นการหล่นกระแทกซะมากกว่า ซึ่งในขณะที่พูดกันอย่างสิ้นหวังอยู่นั้นจู่ๆพวกเขาก็พบว่า The Resolute ยังไม่ได้จากไปไหนครับพวกนั้นยังรอครอบครัวโรบินสันอยู่นั่นจึงทำให้ทุกคนดีใจกันมากทางด้านเจ้าสิ่งปริศนานั้นเมื่อมันหลุดออกมาจากรถแล้วมันก็ค่อยๆปล่อยสายออกมาจากนั้นก็แผ่ขยายไปจนทั่วเครื่องยนต์ยานครับ ในขณะที่ The Resolute กำลังบินไปหายานจูปิเตอร์ของพวกครอบครัวโรบินสันนั้นจู่ๆก็เกิดแสงเจิดจ้าขึ้นแล้วยานของพวกโรบินสันก็หายวับไปกับตาครับในเวลาเดียวกันนั้นครอบครัวโรบินสันที่กำลังดีใจที่ The Resolute กำลังบินตรงมารับพวกเขาอยู่ จู่ๆก็เกิดแสงเจิดจ้าจนทุกคนต้องหลับตาลงเพื่อหลบแสงนั้นครับ แล้วเมื่อทุกคนลืมตาขึ้นมา พวกเขาก็พบว่าตอนนี้พวกเขาไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้ว มีแต่เพียงวิวเท่านั้นที่เคยเห็นภาพตรงหน้านี้จากที่เจ้าหุ่นเคยวาด เขาจึงบอกกับทุกคนว่าอันตราย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุป Lost in Space ซีซั่นที่ 1 ไม่ต้องรอนานนะครับว่าจะยังไงต่อเพราะคลิปหน้าผมก็จะมาสรุปซีซั่นที่ 2 ให้ฟังต่อทันทีครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ